บัดนี้วันที่ 24 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 เป็นวันที่ 4 ของข้าพเจ้า นาย Sirirot ตั้งอริยทรัพย์ ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูอาจารย์ทั้งหลาย ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด สาธุ ครั้งที่ 4 นะครับ Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devānaṃ etadahosi: Arahaṃ อายังโข ภควา สักเกหิ วิหะระติ กัปปิละวัตถุสมิง มหาวะเน มหตา ภิกขุสังเฆนะ สิทธัง ปัญจะ มัตเตหิ ภิกขุสะเตหิ สัพเพเหวะ อะระหันเตหิ ทะสะหิ จะ โลกะธาตุหิ เทวตา เยกุยเยนะ สันนิปติตาโหนติ ภควันตัง ทัสสะนายะ ภิกขุสังฆัญจะ ยันนูนะมะยัมปิ เยนะ ภควา เตนุปะ สังกะเมยยามะ อุปสัง กะมิตวา ภควโต สันติเก ปัจเจกะคาถาภาเสยยามาติ อัถโขตาเทวตาเสยยถาปินามะ ภะระวาปุริโส สัมมิชิตังวา พาหังปะสาเลยะ ปาสาริตังวา พาหังสัมมิเชยะ เอวะเมวะ สุทธาวาเสสุ เทเวสุ อันตะราหิตา ภควโต ปุระโต ปาตุระหังสุ อัถโขตาเทวตา ภควันตัง อภิวาเทตวา เอกะมันตัง อัฏฐังสุ เอกะมันตัง ทิตาโข เอกาเทวตา ภควโต สันติเก อิมังคาถัง อภาสิ มหาสะมะโย ปะวะนัสมิง เทวกายาสมาคตา อาคะตัมอะหิอิมัง ธัมมะสะมะยัง ทักขิตาเยวะ อปรา ชิตสังคันติ อัถโข อปราเทวตา ภควัน โต สันติเก อิมังคาถัง อภาสิ ตระ ภิกขโว สมาทะหังสุง จิตตัง อัตโน อุชุกะมะกังสุ สารถีวะเนตานิคะเหตวา อินทิยานิรักขันติปันทิตาติ อัถโข อปราเทวตา ภควโต สันติเก อิมังคาถัง อภาสิ เชตวาขีลัง เชตวาปริขัง อินทขีลัง โอหัจจะมะ มะเนชา เตจะรันติ สุทธวาวิมาราจักขุมตาสุทันตา สุสูนาคาติ อัถโข อปราเทวตา ภควันโต สันติเก อิมังคาถัง อภาสิ เยเกจิ พุทธังสรณังคตา เสนะเต คะมิส สันติ อปายะภูมิง ปหายะมานุสัง เทหัง เทวกายัง ปริปุเรสันตีติ อัถโข ภควา ภิกขุ อามันเตสิ เยภุเยนะ ภิกขเว ทัสสสุ โลกธาสุ เทวตาสันนิปติตาโหนติ ตถาคะตัง นัตทัสสนายะ ภิกขุสังฆัญจะ เยปิเต ภิกขเว อเหสุง อตีตมัฏฐานัง อะระหันโต สัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภควันตานัง เอตปะระมาเยวะ เทวตาสันนิปติตา อเหสุง เสยยะถาปิ ไมหัง เอตระหิ เยปิเต ภิกขเว ภวิสสันติ อนาคะตะมัฏฐานัง อะระหันโต สัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภะคะวันตานัง เอตะปะระมาเยวะ เทวตาสันนิปะติตา อภิสสันติ อวิสสันติ เสยยะถาปิ ไมหัง เอตระหิ อาจิกขิสสามิ ภิกขเว เทวกายานัง นามานิ กิตตยิสสามิ ภิกขเว เทวกายานัง นามานิ เทสิ สามิ ภิกขเว เทวกายานัง นามานิ ตังสุณาถะ สาธุกัง มะนะสิกะโรถะ ภาวิสสามีติ เอวัม ภันเตติ โข เต ภิกขุ ภะคะวะโต ปัญจัสโสสุง ภะคะวา เอตะทะโวจะ สิโลกะมะ นุกัสสามิ ยัตถะภุมมา ตะทัสสิตา เยสิตา คิริคัพภะรัง ปะหิตัตตา สมาหิตา ปุถู สีหาวะสัลลีนา โลมะหังสาภิสัมพุทโธโน โอทาตะมะนะสา สุทธาวิปัสสนามะนาวิลาภิญโญ ปัญจสเต ยะตวาวะเนกาปิระวัฏฐเว ตะโต อามันตะยิ สัทธาสาวเกสารเนระเต เทวกายาอภิกันตา เตวิชานาถะภิกขโว เตจะ อาตัปปะมะกะรุงสุตวา พุทธัสสะสาสนัง เตสัมปาตุระหุญาณัง อมนุสสานะ ทัสสนัง อเปเกตะสะ สะตะมัทธขุงสหัสสิงสัง อัฏฐสัต ตริงสตังเอเกสหัสสานัง อมนุสสานังมัทธสุง อเปเกนันตะ มัทธขุงทิสาสัพพา ภุกา อหุงตัญจะสัพพัง อภิญเญยะ ยายะ วะวักขิตวา จักขุมาตโต อามัน ตะยิสัทธา สาวเกสารเน ระเตเทวกายา อภิกันตาเตวิชานาถะภิกขโวเยโวหังกิตติตะยิสสามิคิราหิอนุปุพพโส สัตตสหัสสะสาวะยักขากุมมากปิระวัฏฐวา อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสัสสิโนโมทมานา อภิกามุงภิกขุนังสามิติงวนัง ชะ สหัสสาเหมะวตายักขานานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโต ยสัสสิโนโมทนานา มานาอภิกามุงภิกขูนังสามิติงวนัง อิเจเตโสกะสะ สหัสสา ยักขา นานัตตะวัณณิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง เวสามิตตา ปัจจะสตา ยักขา นานัตตะวัณณิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง กุมภิโร ราชะ คะหิโก เวปุลละสะ นิเวสนัง ภิญโญนัง สตะสะหัสสัง ยักขานัง ปะยิรุปาสติ กุมภิโร ราชะคะ หิโก โสปาคะ สะมิติง วะนัง ปุริมัญจะทิสัง ราชา ธะตะระโถ ปะสาสะติ คันธัพพานัง อธิปติมหาราชายะสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะ ภะหะโว อินทะนามา มหพาลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง ทักขิณัญจะทิสัง ราชา วิรุฬโห ตัปปะสาสติ กุมภัณกันธานัง อธิปติมหาราชายะสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะ ภะหะโว อินทะนามา มหพาลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง ปัจฉิมัญจะทิสัง ราชา วิรูปักโข ปะสาสติ นาคานัง อาธิปติมหาราชายะสัสสิโส ปุตตาปิ ตัสสะ ภะหะโว อินทะนามา มหพาลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง อุตตรัญจะทิสัง ราชา กุเวโร ตัปปะสาสติ ยักขานัง อาธิปติมหาราชายะสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะ ภะหะโว อินทะมานามหพาลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง ปุริมะทิสัง ธะตะระโถ ทักขิเณนะ วิรุฬหะโก ปัจฉิเมนะ วิรูปักโข กุเวโร อุตตรังทิสัง จัตตาโรเตมหาราชา สมันตาจตุโรทิสา ทันทัน ละมานาอัฏฐังสุเววะเนกะปิระวัฏฐเว เตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจะนิกาสทามายากุเกนเว เอนทุวิภูจะวิสุ วิภุโตสหจันทโนกามเสโถ จะกินนุมันทุนิมันทุจะปานาโถโอปะมัญโยจะเทวสูโตจะ มาตริจิตตเสโนจะคันทัพโพนะโรราชาชโนสโภอาคูปัญจะสิโขเจวะติมพรูสุริยวัชสาเอเตจัน Caññe ca rājāno gandhabbā saha rājubhi, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāgū nābhasā nāgā vesālā sahatacchakā, kambalassatarā āgū pāyāgā saha ñātibhi, yāmunā dhataraṭṭhā ca āgū nāgā yasassino, erāvaṇo mahānāgo sopāga samitiṃ vanaṃ. Ye nāgarāje sahasā haranti dibbā dijā pakkhi visuddhacakkhū, vehāsayā te vanamajjhapattā citrā supaṇṇā iti tesa nāmaṃ. Abhayantadā nāgarājānamāsi, supaṇṇato khemamakāsi buddho. Saṇhāhi vācāhi upavhayantā nāgā supaṇṇā saraṇamakaṃsu buddhaṃ. Jitā vajirahatthena samuddaṃ asurā sitā, bhātaro vāsavassete iddhimanto yasassino. Kālakañjā mahābhismā asurā dānaveghasā, vepacitti sucitti ca pahārādo namucī saha. Satañca baliputtānaṃ sabbe verocanāmakā, sannayhitvā baliṃ senaṃ rāhubhaddamupāgamuṃ, samayodāni bhaddante bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Āpo ca devā paṭhavī ca tejo vāyo tadāgamuṃ, varuṇā vāruṇā devā somo ca yasasā saha. Mettākaruṇākāyikā āgū devā yasassino, dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Veṇḍū ca devā sahalī ca asamā ca duve yamā, candassūpanisā devā candamāgū purakkhitā, suriyassūpanisā devā suriyamāgū purakkhitā, nakkhattāni purakkhitvā āgū mandavalāhakā, vasūnaṃ vāsavo seṭṭho sakkopāga purindado. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāgū sahabhū devā jalamaggisikhāriva, ariṭṭhakā ca rojā ca ummāpupphanibhāsino, วรุณาสหธัมมา จะ อัจจุตา จะ อเนชกา สูเลยะรุจิรา อาคูอาคูวาสะวะเนสิโน อะเสเต ทะสะทากายา สัพเพนานัตตะวัณณิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณะวันโต ยัสสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สะมิติงวะนัง สามนามหาสัมมนามานุสา มานุสุตตมา ขิทธาปทูสิกา อาคูอาคูมโนปทูสิกา อัฏฐาคูหะระโยเทวา เยจะโรหิตวาสิโน ปาระคามหาปาระคาอาคูเทวายัสสสิโน ทะเสเตทะสะทากายา สัพเพมานัตตะวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณะวันโต ยัสสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สมิติงวะนัง สุกาจารุมหาอารุณาอาคูเวคนัสสาสหโอทาตะไคหาปาโมกขาอาคูเทวา วิจักขณาสมสทามตาหารัคชามิสกา จะ ยสัสสิโนทะ นะยังอาคาปะชุนโนโยทิสาอภิวัสสติ ทะเสเตทะสทากายาสัพเพนานันตะวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณะวันโตยัสสสิโนโมทะมานาอภิกามุงภิกขูนังสามิติงวะนัง เขมิยาตุสิตายามากัตถกายะจะ ยะสัสสิโน ลัมพิตกาลามะเสฏฐาโชตินามาจะอาสวานิมมานรติโนอาคูอะทาคูปะระนิมิตาทะเสเตทัสสทากายาสัพเพนานันตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณะวันโตยัสสสิโนโมทะมานาอภิกามุงภิกขูนังสามิติงวะนัง สัทเถเตเทวนิกายะสัพเพนานันตวันนิโนนามันวะเยนะอาคันฉุงเยจันเย สทิสาสหปวุฒชาติมัคขีลังโอคะตินนะ มะนาสวังทักเขโคส ตะรังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุพรัมมาปะระมะโตจะปุตตาอิทธิมันโต อิติมะโตสหสนังกุมาโรติโสจะโสปาคะสะมิติงวะนังสหัสสะพรัมมโลกานัง มหาพรัม พิติทะติ อุปปันโน ชุติมันโตพิมากายโยอะยัสสิโสทะเสทะอิสราอาคูปัจเจกะวะ สะวัตติโนเตสัญจะ มัชฌะโตอาคาหาริโตปาริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตเสนเทเทเวสะพรัมมะเก Mārasenā abhikkāmi, passa kaṇhassa mandiyaṃ. Etha gaṇhatha bandhatha rāgena bandhamatthu vo, samantā parivāretha mā vo muñcittha koci naṃ. Iti tattha mahāseno kaṇhasenaṃ apesayi, pāṇinā talamāhacca saraṃ katvāna bheravaṃ. Yathā pāvussako megho thanayanto savijjuko, tadā so paccudāvatti saṅkuddho asayaṃvase. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavakkhitvāna cakkhumā, tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Mārasenā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ, vītarāgehi pakkāmuṃ nesaṃ lomampi iñjayuṃ. Sabbe vijitasaṅgāmā bhayātītā yasassino, modanti saha bhūtehi sāvakā te janesutāti. สาธุ เดี๋ยวเราต่อ part 2 ครับ